안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Kris Wu นะครับหรือว่าคริสอดีตสมาชิกจาก EXO นั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการอัปเดตออกมานะครับเกี่ยวกับคดี นั่นก็คือ Kris Wu เนี่ยได้มีการถูกตัดสินจำคุก สิบสาม ปีในคดีข่มขืน ในวันนี้เองนะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนศาลของทางกรุงปักกิ่งเนี่ยได้มีการตัดสินจำคุก Kris Wu นักร้องลูกครึ่งนะครับแคนาดาจีน ซึ่งก็เป็นอดีตของบอยแบนด์ชื่อดังนะครับของทางวงการ k-pop จากประเทศเกาหลีใต้ที่โด่งดังมากๆเลย ซึ่งจำนวนระยะเวลาในการจำคุกนี้นะครับก็มีจำนวนระยะเวลาทั้งหมดอยู่ทั้งสิ้น สิบสาม ปีกันเลยทีเดียวนะครับเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างจะยาวนานเลย ซึ่งโทษจำคุก สิบสาม ปีนี้นะครับได้มีการออกมาว่าความผิดของคดีนี้คือความผิดในฐานคดีการข่มขืนแล้วก็จัดเซ็กส์หมู่ นอกจากนั้นเนี่ยทางสื่อนะครับยังได้มีการออกมาบอกด้วยว่าความรุนแรงของเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อาจจะส่งผลรุนแรงมากๆ จนทำให้ Kris Wu นั้นอาจจะถูกเนรเทศออกจากประเทศจีนกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่รับโทษจำคุกเนี่ยครบ สิบสาม ปีแล้ว โดยคดีนี้เองเนี่ยก็เป็นคดีที่ผ่านมายาวนานมากๆ ใช้เวลาเนี่ยยาวนานมากเหมือนกันนะครับซึ่งระยะเวลาในการจำคุกเนี่ยก็แบ่งเป็น สอง ความผิดนะครับความผิดในฐานข่มขืนนะครับใช้เวลาเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด ปี หรือว่า สิบเอ็ดจุดห้า ปี และก็ยังมีอีกหนึ่งข้อกล่าวหา นั่นก็คือการมีเพศสัมพันธ์หมู่หรือว่าการจัดเซ็กส์หมู่นั่นเองนะครับในเดือนกรกฎาคมของปี สองพันสิบแปด อีกจะใช้เวลาจำคุกเนี่ยประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆนะครับรวมทั้งสิ้นโทษจำคุกในครั้งนี้ก็เลยใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยสิบสาม ปีด้วยกัน นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่ทางสื่อเนี่ยออกมาอัปเดตเกี่ยวกับคดีนี้ของ Kris Wu นะครับใครที่เป็นแฟนคลับหรือว่าใครที่ติดตามเรื่องราวนี้อยู่เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย หรือว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาบอกเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ